สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทำเมนูวันหยุดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูเนี่ยนะคะ ข้าวเปียกเส้นหรือว่าเส้นก๋วยจั๊บยวนนะจ๊ะ นี่นะคะ หัวใจหลักของเราก็คือเส้นนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็เลือกยี่ห้อดีหน่อยนะคะ เอาที่มันอร่อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็หมูยอนะคะ หมูยอ อันนี้ไว้ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ หัวใจหลักเลยก็คือ เราจะทำน้ำซุปนะจ๊ะ ทำน้ำซุปจ้ะ นี่เลย เราได้ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีเนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่นี่เราจะต้มไปเป็นน้ำซุปไปด้วยเลย แล้วก็จะเอามาฉีกนะคะ ฉีกโรยตอนกินนะคะ โรยตอนกินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็น้ำซุปเราก็ จะมีเกลือ ชูรส ซอสนะคะ เราก็จะเอาซอสไปใส่กันเลยเนาะ ในหม้อน้ำซุปเรา นี่ก็คือหม้อน้ำซุปนะจ๊ะ เริ่มร้อนแล้วเนาะ เราก็จะเพิ่มไฟขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อให้มันร้อนเร็วขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปจ้า ใส่ซอสลงไปพอประมาณนะคะ นี่นะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องปรุงอีกทีอยู่แล้วเนาะ น้ำซุปของเราก็ให้มันประมาณว่าไม่จืดจนเกินไป แล้วก็ไม่เค็มมากนะคะ เอาแค่พอประมาณ ชูรสก็ช้อน2ช้อนนะคะ แต่ก็จะหมดแล้วแหละ แล้วก็จะใส่ไปนิดๆหน่อยๆ อะไรนะ โอ้มันหมดแล้วจริงๆ นิดนึงนิดนึง พอนะคะ เยอะไม่ได้ เยอะไม่ได้ ซอสก็อร่อยแล้วนะคะ น้ำเริ่มร้อนนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วเราจะเอาโครงไก่มาใส่จ้า เพื่อทำน้ำซุปเนาะ ตัดมาที่นี่นะคะ เส้นก๋วยจั๊บนี่นะคะ นี่จะเป็นเส้นสดเนาะ จะเป็นเส้นสดค่ะ เนี่ยน้องเขาซื้อมาจากอุบลนะคะ ของดีเมืองอุบลนะจ๊ะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ เขาก็ไม่ได้จ้างโฆษณาหรอกค่ะ แต่ก็บอกให้รู้ว่าที่โน่นก็ใช้ยี่ห้อนี้ขึ้นชื่อนะคะ นี่นะคะ ใช้ยี่ห้อนี้เลย เมนูวันหยุดวันอาทิตย์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง มารอดูกัน รอให้น้ำเดือดก่อนจ้า เราก็มาดูหม้อน้ำซุปเรานะคะ รอหม้อน้ำซุปร้อนเนาะกำลังจะเดือดแล้ว ร้อนแล้วนะคะ เป็นไอแล้ว เราก็จะเอาไก่ลงไปทำน้ำซุปจ้ะ นี่นะคะ อันนี้คือใช้ได้ เอา นี่นะคะ ใช้ได้นะคะ เนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ อุบิเหตุเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเอาไก่ลงไป ต้มเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่ไก่ของเรา นะคะ ถามว่าใส่เยอะจัง อ๋อ นี่เราทำเผื่อเด็กๆด้วยนะจ๊ะ เด็กๆสี่ขาของเราเยอะจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นหมาเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่ไปแล้วไม่ต้องคนจ้ะ ปิดไว้เลย นี่ก็คือขั้นตอนการทำน้ำซุปเนาะ แล้วเดี๋ยวพอน้ำซุปเดือด ได้ที่วิธีทำอีกทีนึงแล้วค่อยมาดูนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้ำซุปเขา เดือดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ต้มให้ น้ำซุปอร่อยหอมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมหั่นค่ะ ไปหั่นเครื่องค่ะ ไปหั่นเครื่องไว้นะคะ เวลาจะกิน เราก็แค่เอาเส้นไปล้างน้ำแล้วก็ลงหม้อเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำน้ำซุปจ้า ก็จะเดือดประมาณนี้นะจ๊ะ อย่าให้น้ำซุปมันขุ่นนะ มันจะไม่อร่อยนะคะ นี่น้ำซุปก็จะ สีประมาณนี้เนาะ แต่ใสๆก็จะมีรากผักชีนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทย พริกไทยป่นนี่ใส่ไปเลยนะคะ เราซื้ออย่างดีหน่อยหนึ่ง เอาที่มันแพงนิดนึงนะคะ มันจะได้หอม เพราะว่าอย่างราคาถูกอ่ะ มันก็จะแป้งเยอะเนาะ ถ้าแพงนี้ก็แป้งก็จะน้อยหน่อยนะคะ ก็จะเป็นพริกไทยที่หอมนะคะ น้ำซุปเราก็จะเป็นประมาณนี้ เอาไว้ให้น้ำซุปเราไก่เราเปื่อยนะคะ ให้ไก่เราสุกก่อนเนาะเนี่ยเนาะ เนี่ยขาวๆเนี่ยค่ะ เราจะเอาไว้ฉีกโรยนะคะ ฉีกโรยไปบน ก๋วยเตี๋ยวของเราหรือเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บยวนนะคะ เอามาติดตามตอนต่อไปตอนที่มันพร้อมกินก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังไม่พร้อมกินเนาะ เราต้มน้ำซุปไปก่อนเนาะ ค่ะ นี่นะคะ พอ น้ำซุปเราได้ที่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะผ่อนไฟลงเนาะ ผ่อนไฟลง แล้วเราก็จะไปเตรียมเครื่อง เตรียมล้างเส้นมาลงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยจ้า นี่นะคะเราก็จะหั่นหมูยอไว้เนาะแล้วก็จะเตรียมน้ำเอาไว้ล้างเส้น นี่นะคะเส้น ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา อกไก่ออกมาไว้ฉีกเนาะ ต้มไว้ก่อน หมูยอนี่ก็หั่นนะจ๊ะ ไม่ต้องใช้หมดเพราะเรากินแค่2คน แต่ถ้าทำขายนะคะเตรียมไว้เยอะๆเลย หั่นไว้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็จะซอย หมูยอกับลูกชิ้นเนี่ยเราจะเอาไปโยนลงหม้อตอนที่เส้นเขาได้ที่แล้วนะ เราจะหั่นใส่ จานไว้จ้ะ จริงๆที่เขาทำขายนะคะเขาก็จะไม่ได้เอาไปลงหม้อแต่ว่า หน้านี้นะคะ หน้านี้วิบวับเยอะ ความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะเราจะต้องลวกทุกอย่างนะคะ หอมนะคะนี่ค่ะลูกชิ้นเรานะคะลูกชิ้น ก็จะประมาณนี้นะคะเตรียมไว้ลงหม้อจ้ะนี่คือเตรียมไว้ลงหม้อเนาะ อันนี้เราก็เก็บนะคะเราก็เก็บเพราะว่า เราจะใช้แค่นั้น เราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นเพราะเราแค่2แม่ลูกเนาะ แล้วเราก็จะเอา เส้นเนี่ยค่ะ กะประมาณว่า2คนเนาะ2คน เนี่ยถ้าเราไม่ล้างแป้งออกนะคะมันก็จะเหนียวมากไปนะคะ ให้เรา ล้างออกนิดนึง นะคะ ล้างออกจ้าแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงหม้อเนาะ นี่นะคะ เราก็จะไปตักไก่ออกนะเวลานี้ก็จะได้ยินเสียงแมวฆ่ากัน เอวเอวเอ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่นี่เราก็จะเตรียมเอาไว้ฉีกนะคะ ไว้ฉีกค่ะ คราวนี้เราก็จะหั่นหอมไว้นะคะ หอมที่จะโรยเนาะ หอมที่จะโรยนะคะ ล้างแล้วก็เอามาตัดรากออก นะคะ ซอยใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้ำส้ม พริกป่นนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็ซอสพริกนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้จ้า แล้วแต่ความชอบของคุณเนาะ นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นไปลงหม้อจ้ะ ที่หม้อของเรานะคะ ตอนเอาเส้นลงมันก็จะเย็นแล้วก็เพิ่มไฟเป็น 1,000 เราเอาเส้นลงเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ล้างแป้งออกนิดนึง เพราะว่ามันจะเกิดความหนืดเยอะเกินไปนะคะ ถ้าเราไม่ล้างมันจะหนืดเยอะเกินไป พอมันหนืดเยอะเกินไปนะคะ น้ำซุปเราก็จะข้น ข้นแล้วเราจะไม่ได้ซดนะคะ เราต้องได้ซดบ้างอะไรบ้างนะคะ ความชอบส่วนตัว นะคะ อย่างนี้ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า เรารอให้เส้นเนี่ยมันได้ที่แล้วถึงจะเอาลูกชิ้นกับหมูยอมาลงนะคะ เพราะว่าถ้าเอาหมูยอกับลูกชิ้นมาลงนี่คือพร้อมกินแล้วจ้า นี่นะคะหม้อก็จะเริ่มเดือดนะคะ เราต้องเพิ่มไฟนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ใครที่ชอบกระดูกหมูก็เอากระดูกหมูลงนะคะ อันนี้คือทำกลางๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยอิสลามกินได้นะจ๊ะ เพราะว่าจะเป็นไก่ล้วนๆเนาะ จะเป็น น้ำซุปจาก โครงไก่ ชูรสอายิโนโมโตะเนี่ยเขาจะมีรุ่นที่ ไม่ใส่กระดูกหมูนะจ๊ะ จะเป็นอายิโนโมโตะสำหรับอิสลามนะคะ กินได้นะคะ กินได้จ้ะ เขาจะมีทั้งไทยแล้วก็อิสลามนะเขาต้องทำทุกอย่างค่ะ เพื่อให้ ประชากรกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะรอให้มันเดือดแล้วก็จะไป เตรียมฉีกไก่จ้า นี่นะคะ ไก่ก็จะเริ่มเย็นนะคะ แต่ก็จะไม่เย็นมากนะคะ มันก็จะร้อน พอมันร้อนแล้วก็ใช้มือไม่ได้นะ แล้วก็ใช้เป็นนี่เลยค่ะ มันจะอร่อยนะคะ เห็นไหม อันนี้แมวชอบ แมวก็ชอบหมาก็ชอบ ใครที่ป้อนยาหมายากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อกไก่ต้ม คลุกเลย นี่นะคะ อันนี้คือสุกแล้วเนี่ย พอตัก ข้าวเปียกเส้นมาหรือว่าก๋วยจั๊บมานะคะ เราก็จะเอานี้โรยจ้ะ เนี่ยทำเหมือนอะไรนะข้าวซอย คือเราก็จะ ฉีกไก่ไว้ นะคะ ฉีกไก่ไว้ค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมนะจ๊ะ เตรียมพร้อม พร้อมกิน พร้อมกินนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น ฉีกแล้ว ต้นหอม เดี๋ยวเราไปดูหม้อกันจ้ะ นี่นะคะ หม้อได้ที่แล้วจ้า เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวพอ เขาได้ที่เสร็จแล้วนะ เราก็จะ ตักไปกินได้เลยจ้า อันนี้คือลูกชิ้นหมูยอนะจ๊ะ แล้วก็โครงไก่จ้ะ นี่คือได้ที่แล้ว น้ำเดือดก็คือตักไปกินได้เลยนะคะ นี่จ้า เรารีบแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นมา เพื่อให้มันเดือดแรงนิดนึงนะคะ เราก็จะกินได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอไปกินพร้อมกันเลยนะจ้า เดี๋ยวพอเดือดปุ๊บ เดี๋ยวยายหน่อยจะตักไปกินให้ดูนะจ๊ะ ว่าอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ มาแล้วจ้ะมาแล้ว ข้าวเปียกเส้นหรือว่าก๋วยจั๊บยวนของเรานะคะ เห็นไหมใส่ไม่ถึงครึ่งโลเนี่ย มันก็อืดเต็มหม้อแล้วนะคะ จะกินหมดไหมคะวันนี้ เห็นไหม เต็มหม้อเลย แล้วลูกชิ้นของเรานะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ นี่คือเครื่องเคียง แต่ถ้าใครชอบกระดูกหมูอ่อนต้มได้เอาไปทำได้นะคะ ตอนทำน้ำซุปแล้วก็ ตีนไก่เนาะ ตีนไก่เป็น อะไรที่ มนุษย์คนไทยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เครื่องปรุงนะจ๊ะ น้ำตาลพริกป่น น้ำปลา ซอสพริก คนไทยนะคะต่อให้ทำน้ำซุปมาอร่อยแค่ไหนนะคะ เราก็ยังต้องปรุงอยู่นะคะ อุ้ยแมวไข่ แมวไข่ คนไทยนิสัยชอบปรุง อร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้วแต่เป็นลูกชายลูกชายต้องไม่ใส่อะไรเลย แต่ตัวแม่ชอบนะคะ ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ แล้วก็นี่เลย ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกจ้า เนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไก่ฉีกนะคะ เนี่ย มันฉีกนะคะ นี่แหละความอร่อยความอร่อย อ้าวเราขาดน้ำส้มขาดน้ำส้มลืมนะคะ หัวใจหลักของนี่หน่อยเลย เนี่ยค่ะหัวใจหลักของนี่หน่อยเนี่ยหน่อยจะต้องใส่น้ำส้ม ความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ คนไม่ชอบอย่างลูกชายตื่นมาเขาก็จะไม่ใส่นะคะเขาไม่ใส่ แต่แม่ชอบใส่ ก็จะมีอะไรที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ คุณ ทากะ คุณทากะคุณโมรินะคะ ใส่พริกป่นเข้าไปนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ รสชาติเหรอ อร่อยเลย อร่อยมากๆ นี่ขนาดว่าเราล้างแป้งออกไปแล้วใช่ไหมคะ น้ำเราก็จะไม่ค่อยเหลือ ในหม้อก็น่าจะอืดแล้ว แต่ว่าเราได้แบ่งน้ำซุปไว้แล้วส่วนหนึ่งเพื่อ ถ้าเกิดว่าลูกชอบซดก็จะเอาน้ำซุปนั้นอะใส่ต่างหากเนาะ ร้อน <laughs> ร้อนแล้วก็อร่อยมากนะคะ ลูกชิ้นอร่อย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิธีการต้มก๋วยจั๊บญวนนะคะ ต้มก๋วยจั๊บญวน ขอบคุณนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กด ไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่างวดหน้า กระดิ่งเด้งขึ้นมาจะได้รู้ว่า วันนี้มีวิธีการทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ วันต่อไปจะทำอะไรให้ดูกันก็ รอติดตามชมจ้า บ๊ายบาย กินก่อนนะ